วัสดีครับพี่หน่อย พอดีผมตามพี่หน่อยทาง TikTok เห็นพี่หน่อยมาปัตตานีพอดีเลยครับพี่หน่อยปรึกษาพี่หน่อยอะนะมีเงินอยู่สามหมื่นนี่พี่หน่อยพี่หน่อยจะพอช่วยเหลือยังไงได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ อันอ่ะถูกต้องค่ะ อันนี้ค่ะเป็นธนบัตรที่ปลวกกินทั้งหมดเลย
อืม
เพราะพี่เก็บที่อยู่ในความชื้นเนาะเนี่ยเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าธนบัตรชำรุดทั้งหมด ขายเกินราคาไม่ได้ด้วย และตัวหน่อยเองนะคะ ก็ไม่สามารถซื้อพี่ได้เต็มราคาด้วย โอ้โห อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ยสามหมื่นสาม
ครับ
ปึกละหมื่นเหรอคะ เห็นพี่แจ้งไปว่าสามหมื่นสามคะ
ครับผม ใช่
พี่เก็บเงินทีนึงให้ปลวกกินเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ให้มาดู
โอ้โห เออถ้าเป็นแบบนี้นะคะ พี่หน่อยจะต้องซื้อลดเปอร์เซ็นต์เนาะหมื่นหน่อยจะลดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเหล่านี้ทั้งหมดหน่อยต้องไปคืนธนาคารแห่งประเทศไทยนะคุณอา
ประเทศไทยเออ
ก็อยู่นี่
อ่าถ้าเกิดเป็นคนกรุงเทพนะคะ พี่ทุกวันพุธสุดท้ายของเดือนนะคะ จะมีหน่วยแลกเลย เราเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปแลกแล้วก็ได้เงินสดทันที
หมายถึงว่า
แต่ถ้าเกิดว่า
เอาเงินที่เสียแบบนี้ใช่ไหมครับไปแลกลงทุน
ใช่ค่ะไปคืนแล้วเราจะได้เงินสดทันที แต่ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ได้ไปที่ศูนย์การเรียนรู้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนาะพี่จะต้องฝากที่ธนาคารออมสินค่ะ แล้วก็รอประมาณเอ่อหกสิบวันค่ะคุณป๊อปรอสองเดือน
สองเดือนประมาณสองเดือนอย่างต่ำ
แล้วถึงจะเงินเข้าบัญชี
ซึ่งเขาจะ
ครับก็พอได้ครับสิบเปอร์เซ็นต์นะ
<laughs> ก็ดีอยู่ที่ไปกรุงเทพเองนะคะ
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยค่ะ
โอเคครับพี่หน่อยขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
รับ
ผมไม่ต้องนับต่อครับผมนับในใจแล้วดี